ท่านประธานที่เคารพ ผมขจิตรชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสาม จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมขอฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรี ซึ่งมารับฟังเวลานี้นะครับ ผมขออนุญาตท่านประธานว่าในเขตเลือกตั้งผมหรือในจังหวัดอุดรเนี่ยมีการระบาดมากเหมือนกัน ในอำเภอทุ่งฝนในอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอสร้างคอมอำเภอเล็กๆเนี่ย มีวัวป่วยอำเภอเล็กๆนี่ประมาณ ร้อยตัว แล้วก็ตายไปแล้วจำนวนหนึ่ง ท่านประธานครับผม อยากจะเรียนท่านว่าในจังหวัดอุดรธานีเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยประมาณสองแสนรายสองแสนตัว เอ่อเลี้ยง แสนห้าหมื่น ตัว ทั้งโคทั้งกระบือ ผมอยากเรียนท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่า สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรได้รับจัดสรรยาเร็วๆนี้จากเขตสี่ ท่านรัฐมนตรีลองดูนะ ยาลดไข้ผมไม่ขอเอ่ยชื่อยานะฮะ ยาลดไข้ที่บรรจุร้อยซีซีเนี่ยภาษาชาวบ้านนะร้อยซีซี ได้สิบห้าขวด สิบห้าขวดเนี่ยฉีดได้ตัวหนึ่งถ้าห้าซีซีนะผมคิดเองนะ วัวนี่ จะได้สามร้อยตัว แล้วยาปฏิชีวนะที่จะใช้อ่ะ ทั้งจังหวัดอุดรได้เจ็ดขวด <laughs> ได้รับจากเขตสี่เนี่ย เจ็ดขวดนี่นะท่านประธาน ฉีดได้ร้อยสี่สิบตัว แล้วก็ยาปฏิชีวนะอีกชนิดหนึ่งได้หกขวดนี่ทั้งจังหวัดอุดรนะ ท่านประธานครับผมฝากไปยังรัฐมนตรีช่วยที่ท่านขึงขังมากในการแก้เกษตรกรแก้ไขปัญหาเนี่ย ช่วยไปดูหน่อยฮะงบประมาณเนี่ยคืออันนี้งบประมาณปกตินะ ภาวะนี้มันเกิดภาวะวิกฤตแล้วท่านจะทำยังไง จังหวัดอุดรเนี่ย กำลังจะประกาศ เขตภัยพิบัติจากโรคนี้ก็ได้ประกาศมาแล้วประมาณสองหมู่บ้าน ในเดือนพฤษภาคม ก็อาศัยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งกำลัง จัดสรรให้กับปศุสัตว์จังหวัดอยู่ห้าแสน จำนวนห้าแสนตอนนี้กำลังจัดซื้ออยู่ เข้าใจว่าวันอังคารจะส่งมอบกัน ก็คงจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรจังหวัดอุดรธานีเนี่ย ปศุสัตว์อำเภอก็คงจะมียา ไปรักษา ตามอาการ เวลาป่วยก็ยาแก้ไข้ เวลาเป็นบาดเป็นแผลก็ใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ยาพ่นกันกันแมลงที่จะนำพาโรคนี้ก็ยังไม่มี อันนี้คือข้อมูลที่อยากเรียนท่านรัฐมนตรีไว้ ว่าท่านจะทำยังไงปฏิบัติการยังไงถึงจะทันเพราะโรคมันระบาดแรงขึ้นทุกวันนะครับ ทีนี้ผมอยากจะกราบเรียนท่านว่า วัคซีนเนี่ย ที่ใครบอกว่าไม่มีไม่มีประเทศทั้งประเทศไทยไม่มี ท่านก็บอกว่า แต่ว่า จากความดิ้นรนของประชาชนเนี่ย มันมีข่าวมาผมไม่ทราบว่าเท็จจริงยังไงแต่ว่า คงจะเป็นเรื่องจริงอะเพราะเขาฉีดวัคซีนกันแล้วในการป้องกันเนี่ย เกษตรกรที่ราคาโคที่ตามที่หลายท่านบรรยายมาเนี่ย ตัวละแสนสองแสนนี่เขา เขารออยู่ไม่ได้หรอกครับ ที่จะรอเฉพาะราชการ และเวลานี้ท่านมีบริษัทอำเภอที่ทำงานทั้งอำเภอมีอยู่ท่านเดียว ทั้งอำเภอ ระบบราชการมันปรับไปยังไงไม่รู้ก็เหลือแค่นั้นแต่ว่าท่านก็มีอาสาสมัครปศุสัตว์อยู่ทุกหมู่บ้าน ท่านเพียงแต่มียาแล้วก็หาวิธีการบริหารจัดการให้ด่วนหน่อยครับ ถ้าไม่ด่วนไม่ทันหรอกครับ โดยเฉพาะยาพ่น กันแมลงหรือว่าที่จะนำพาโรคนี่ต้องต้องทำก่อนเสร็จแล้วก็ รักษาให้ทันเร็ว แล้วการตายนี่ตายไปแล้วฮะ ตายไปแล้ว เพราะนั้นในช่วงนี้ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ได้ใช้อำนาจของท่านในการประกาศให้ประชาชนได้เข้าใจหน่อยครับ ว่า ประชาชนที่ลงทะเบียนแล้ว ถ้าเกิดสัตว์ป่วยสัตว์ตายก็ให้ไปแจ้งใครยังไงแล้วมีขบวนการยังไงจะรับเงินค่าชดเชยที่ท่านจะให้เนี่ย ประกาศประชาสัมพันธ์ให้เร็ว ในเขตไหนที่เป็นเขตอำเภอหรือเขตตำบล เขตอำเภอนายอำเภอคนไหนรับผิดชอบปศุสัตว์รับผิดชอบหรือจังหวัดเนี่ย ให้เร็ว ถ้าจังหวัดไหนช้าท่านช่วยจัดการหน่อยในการบริการประชาชน แล้วก็อบตเทศบาล ที่มาหน้าที่ให้ความร่วมมือกับบริษัทอ่ะก็ช่วย ช่วยประสานให้เกิด การชดใช้ที่เร็วอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นการชดใช้แล้วท่านต้องปรับนะผมได้ฟังท่านผมจำไม่ได้มาก แต่ว่าท่านลูกโคท่านให้หกพันวันนี้ลูกโคหกพันไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวท่านยังซื้ออีกห้าปีก่อนนู้นได้ แต่ปีนี้ไม่ได้หรอกครับลูกโค ยังไม่หย่านมก็ยังมัดจำกันเลยเป็นหมื่น สองหมื่นห้าอย่างน้อยอ่ะหกเดือนอ่ะ เพราะฉะนั้น ท่านถ้าจะช่วยเกษตรกรก็ช่วยปรับ ช่วยปรับราคาชดเชย หรือเยียวยาทดแทนความเดือดร้อนของเกษตรกรซึ่งหลายท่านพูดมาตั้งแต่เช้าเนี่ยผมไม่พูดซ้ำแต่ผมเรียนท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะฮะ ท่านกำชับให้ออกประกาศ ทั้งสถานีวิทยุทั้งของรัฐบาลของอะไรบอกเลย ว่าวัวใครตายแล้วเขาต้องทำอะไร สำหรับคนที่ได้มันยังไม่ได้ไปแจ้งการเลี้ยงสัตว์กับปศุสัตว์นะเพราะปกติชาวบ้านเลี้ยงก็เลี้ยงเลย ไม่ได้แจ้งหรอกแต่หลายท่านก็ไปแจ้ง ต้องไปแจ้งกับปศุสัตว์อำเภอลงทะเบียนเป็นผู้เลี้ยงโคเป็นผู้เลี้ยงกระบือ เราสั่งกำชับปศุสัตว์อำเภอ ให้บริการลงทะเบียนให้มันสะดวก อย่าให้มีอุปสรรคมาก โดยเฉพาะคนที่วัวควายที่เขาตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะดำเนินการยังไง ถ้าตอนนี้ไปเนี่ยให้ลงทะเบียนถ้าถ้าตายแล้วสักเดือนสองเดือนอ่ะเพราะโรคเนี่ยท่านจะย้อนหลังไปยังไงให้คิดด้วย เพราะว่า ให้คิดให้ประชาชนให้ได้ประโยชน์ ท่านประธานครับ ผม ผมไม่มีเรื่องที่จะต้องพูดยืดยาว พูดแค่นี้ แล้วผมฝากท่านประธานเป็นพิเศษนะ ไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยนะท่านขึงขังมากท่านประกาศมาตรการน่าอุ่นใจ แต่ท่านประธานผมเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะ เอาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ โครงการวัวโคล้านตัวอะไรที่จะส่งเสริมให้ธกสให้กู้เอ่อหนึ่งล้านหนึ่งร้อยปีหนึ่งนะ ผมก็ส่งเสริมประชาชนโฆษณาใหญ่ในเขตผมอ่ะให้เขาไปลงทะเบียนวิสาหกิจเกษตรจดทะเบียนวิสาหกิจมีปัญหาผมก็ประสานให้ชาวบ้านทำเยอะแยะเลยฮะ แต่ท่านท่านประธานผมฝากไปยังรัฐมนตรีในเขตผมยังกู้ไม่ได้สักรายเลยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเกิดเพราะลึกๆอ่ะธกสเขาไม่อยากปล่อยเขาว่าเขาเกรงใจท่านหรือเปล่า เพราะนั้นท่านท่านแก้ปัญหาด้วยนะครับในเขตเลือกตั้งผมยังไม่กู้ได้สักรายเลย เหตุอะไรไม่รู้ล่ะคนกู้ก็อยากกู้จดวิสาหกิจเขาก็จด นี่นี่พูดอดีตนะพูดที่จะเลี้ยงโคล้านตัวไม่ได้เขตผมไม่ได้ผมติดต่อท่านรัฐมนตรีเป็นประจำธกสปศุสัตว์ร่วมมือกันยังไง ร่วมมือกันแล้วเกษตรกรไม่ได้กู้นี่ท่านแก้ไข ผมรายงานท่านส่วนปัญหาเรื่องนี้นะ ท่านกำชับขั้นตอนประชาสัมพันธ์ ให้ผู้เลี้ยงโคที่ยังไม่ลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียนได้ เสร็จแล้วเขาจะต้องไปแจ้งยังไงเวลาตายเวลาป่วย นะครับแล้วก็เร่งหาวิธีที่จะเอางบ ฉุกเฉินของรัฐบาลลงไปเลย อย่าให้มีสภาพเป็นเป็นยา ฉีดได้ทีละร้อยสี่สิบตัวแล้วมีโคมีอะไรเป็นเป็นแสนเนี่ยนะตอนนี้ป่วยเป็นหมื่น อยู่ที่จังหวัดดอน สุดท้ายจริงๆเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะคุยก็คือ อยากจะรายงานหรือว่าอยากจะเล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังอ่ะ วัคซีนที่บอกไม่มีนะเขามีนะ เขามีฉีดกันนะชาวบ้านอ่ะ คนเลี้ยงโคเขาอยู่ไม่ได้หรอกเขาก็หามา ผมทราบว่าเขาเอามาจากเวียดนามอ่ะ ติดแล้วท่านรู้ไหมว่าราคามัน ขณะนี้ที่เขาฉีดนะเขาซื้อมาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่เขาฉีดกันก็เฉลี่ยตัวละประมาณสองร้อยอ่ะ สองร้อยก็ซื้อมาขวดหนึ่งฉีดได้ยี่สิบห้าตัว ก็เป็นเงินขวดละห้าพัน แล้วชาวบ้านก็รวบรวมกันได้ยี่สิบห้าตัวแล้วก็ไปซื้อมาฉีด วัคซีนเนี่ยมีแล้วฉีดแล้ว เออในใน ในจังหวัดผมเนี่ยนะ เพราะนั้นท่านก็ไปหาวิธีจะซื้อวัคซีนมาด้วย มันมีแน่ในโลกนี้ท่านมีเงินก็ไปซื้อดิไม่ใช่บอกไม่มีไม่มีอยู่นี่ไม่ได้นะฝากด้วย วันนี้ก็ พูดเบาๆเพื่อเป็นเครื่องประกอบการทำงานของท่านรัฐมนตรีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ต่อไป